皆さんこんにちはฮารุกิですก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮารุกิเนาะโอเคครับผมก็น้ำเสียงดีใจแบบนี้ก็คือต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมที่คอยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องฮารุกินะครับตอนนี้ช่องฮารุกิถึง 49,000 sub แล้วนะครับใกล้ถึง 50,000 แล้วเนาะก็เป็นอะไรที่ แบบผมไม่คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้นะครับแต่ก็มาถึงขนาดนี้ได้เพราะทุกคนเลยนะครับที่คอย support สนับสนุนผมมาตลอดนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่คอยให้กันเสมอๆนะครับผมทำให้ผมมาถึงจุดนี้ไม่ว่าก็อาจจะมีบางคนที่แบบ เมื่อก่อนก็สนิทสนิทกันคอยตอบคอมเมนต์คอยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะหงหายไปบ้างนะครับแต่ก็ขอบคุณที่คอยแบบเป็นแบบa piece of my life ก็คือเป็นชิ้นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งจริงๆเนาะขอบคุณที่มาคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเสมอนะครับถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีผมในวันนี้นะครับผมโอเคก็ <laughs> จะร้องไห้อะโอเคครับผมวันนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Floren นะครับผมมากดกับเพื่อนนะครับรหัสรองเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นเกมค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับตอนที่ re-rank ใหม่ๆเลย ซึ่งรหัสนี้ก็รีมาคอม5นะครับส่วนอันนี้ก็ผมเล่นประมาณตอนนั้นก็น่าจะส่วนมากกอเลียสน่าจะประมาณ10กว่าดาวอยู่เลยมั้งตอนนั้นนะครับเพื่อนๆอาจไปดูเวลา ตอนจบเกมได้นะครับผมโอเคก็ไปเราไปรับชมกันนะครับถึงจะเป็นเกมเก่าแต่บอกเลยว่าลำโคตรเก่าครับผมเหยียดเคอย่างเท่ <laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับแล้วก็จะบอกนะครับวันนี้เรามาเจอเอเลนดอร์ด้วยนะครับแล้วก็จะมาดูว่าตัวเนี้ยมันเราจะไหวไหมนะครับแต่ก็จะบอกนะครับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอ่ะควรที่จะฝึกไว้นะครับตัวนี้มันตัวเป็นตัวที่พลังมากนะถ้าเกิดลำช่ำๆลำเป็นคือ ชิวๆนะครับ GG เลยสามารถแบบ ตัดสินรูปเกมได้เลยนะครับโอ้ก็พูดพร่ำทำเพลงมานานแล้วแต่คิดถึงเพื่อนๆจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วก็ไปสนุกกันในเกมเลยนะครับผมโอเคครับผมก็นะครับฟอร์เรนผมจะเล่นเป็น buff แดงเสมอนะครับผมไม่ก็อีกแบบหนึ่งก็คือไปจบเลน carry นะครับแล้วแต่ถนัดเลยเนาะ แต่คิดว่าลำ buff แดงเปิด buff แดงเนี่ยจะดีกว่านะครับอันนี้ก็เพนออฟนะครับ <laughs> ทีมผม <laughs> ก็ต้องเข้าใจนะครับผมตอนต้นซีซั่นมันก็ประมาณนี้แหละเนาะเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันเนาะก็ถ้าฟอร์เรนแบบเราไปแท็กกลางได้ก็ไปแท็กเนาะเวล4ไวนะครับบอกเลยเราโคตรพลัง โอเค เนี่ยครับเวลาปาดอกก็ปาไปข้างหลังนะครับข้างหลังคีปข้างหลังมอนเห็นไหมผมเวล4ปุ๊บผมวิ่งมาเลยปุ๊บปาดอกดักสวย ได้ไหมวะได้ดิ จิ้ม2ทีอุ้ย โอเคได้ครับได้2ตัวเลย สวย GG ก็ส่วนเซตไอเทมพลังแฝง rune นะครับก็เอากดเป็นตามมหาเทพลำสังหารเลยนะครับ หรือ top เซิร์ฟหลายๆคนนะครับก็จะใช้ไอเทมคล้ายๆกันนะครับผมในการเล่น jungle นะครับเป็นอะไรที่ ฟอร์เรนก็เซตนี้คือแบบโนหนึ่งเลยนะครับในการกด jungle เนาะเล่นเป็นขวานนี่ลำเพลินๆน่ะทั้งแรงทั้งถึกนะครับมาดักมาดักมาดัก เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโดนอยู่สวยได้ครับสวยครับ ulti เรายังมาอยู่โอเค เรียบร้อยนะครับอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเฮ้ยล็อกซี่มาล็อกซี่มาโอเคเอา blue เลยแล้วกัน โอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปฟาร์ม red มาเนาะแล้วก็ไล่ไล่ไล่มา blue นะครับแล้วก็มาจบบนพอดีมี fight แน่นอนจังหวะนี้ปาดออกไปแล้ว อันใส่ creep นะใส่ creep นะเอเลนดอร์โอ้โหจูไปละเล็งนาตาย่านะครับสวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเลือดผมเต็มได้วะเมื่อกี้ผม low นะสวยครับโอ้โหแข่งสวยมากเลยอาเซนก้านะครับ เฮ้ยได้อยู่ได้นาตาย่าตบทีนึงอุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ยเลือด 10% ตายเลยนะใครว่าฟอร์เรนเซตนี้บอกเลยโหดนะครับ <laughs> ถ้าเกิดออกเป็นดาบแดงมันจะตายไวเกินนะครับไม่ทันลำก็โดนอีกฝั่งเบิร์ตตายละโอเคแล้วก็เอา object ไปเลยเพราะว่าตอนนี้เราคุมเกมนะครับผมสกอร์ 8-2 เฮ้ยเพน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 โดนจับเพนโดนจับมาแล้วมาแล้ว โอเค อุ้ย ปาดอกได้นะครับสวย อุ้ยอุ้ย <laughs> ผมมี โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้กันก้าโอเคเอเลนดอร์ skill ทิ้งไปละ ผมว่าเอเลนดอร์เก่งแบบเนี้ยไม่เว้ยเพื่อนๆน่าจะสังเกตตอนต้นเกมอะเอเลนดอร์ เขาโล่แรกนะครับแสดงว่าคนนี้น่าจะ smurf มาเหมือนกัน ก็ไม่เชิง smurf หรอกครับเพราะว่า อดีต rank con นะครับก็จะรีมา com 5ทุกคนเลยนะครับตอนรี rank ใหม่ๆนะครับก็ประมาณนี้แหละ คงไม่ใช่ smurf นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นรหัสหลักเขาแต่เขาก็ฝีมือมีพอสมควรเลยนะเพราะว่าเขาก็พิ้วอยู่นะครับผมตอนผมแบบผมลำเขาไม่ได้เลย เอเลนดอร์เป็นตัวที่ชนะทางฟอร์เรนค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดลำพิ้วๆอ่ะผมไปเห็นมหาเทพลำสังหารคลิปใน TikTok เพื่อนๆลองไปดูนะที่เขาลงคลิปล่าสุดอ่ะบอกเลยลำเอเลนดอร์อันดับหนึ่งโคตรเถื่อน <laughs> ผมเห็นผมยังกลัวเลยอ่ะ เห็นแล้วแบบเชี่ยโคตรโหดอ่ะได้อยู่นะครับ ตายเอเลนดอร์อุ้ยอุ้ยแข็งสองนะเฮ้ยโอ้โห เป็นไงเป็นไงพิวปะผมบอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดาเว้ยคนเนี้ย ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนๆสังเกต minimap นะครับยังไงบนก็แตกแล้วนะครับเราวิ่งไปดักก็ได้นะ ถ้าเกิดเราเห็นแดงเขาอยู่เราก็ไปเวทแดงเห็นไหมเห็นไหม เมื่อกี้โผล่บน2นะครับมีทอนกับนาตาย่านะครับผมก็เอาเลย โอเคแล้วก็ดักอยู่แถวนี้ก็ได้นะหรือว่านั่นๆๆผมเจอแล้วนาตายา ไปหา อุ้ยไม่น่าได้นะครับไม่เป็นไรเราได้เลสแล้วนะครับโอเคก็เพื่อนๆให้พึงคำนึงอยู่เสมอนะครับ <laughs> มันคืออะไรว่าพึงคำนึงอ่ะก็แปลว่าแบบ <laughs> คืออะไรวะ ก็เพื่อนรู้ไว้เสมอนะครับว่าคนที่จะเอา dark นะครับผม เอา object อะเอาไปเถอะ ว่างๆก็เก็บไปไม่มีอะไรเสียหาย มีแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเฮ้ยบน <laughs> คำหนึ่งผมพูดถึงแล้วคำหนึ่งถึงถูกแล้วคำหนึ่งผมพูด <laughs> ช่างมันแล้วกันมาบวกกันเฮ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้โห flicker โอ้ยผมชิ่งได้อยู่นะถ้าเขาไม่กลับอ่ะ <laughs> ปาดอกว่าผมมี ulti เรียบร้อยนะครับได้อยู่ ปาดอกทอนสวย ปึ๊บโอเค <laughs> ผมขอร้องไห้ได้ปะ โอเคยังเลือกผมเลือกถูกแล้วนะโอเคครับแล้วก็ลำ dark ไปเลย
2,000 years later.
แต่เกมนี้ผมก็กดมา2นะครับฝั่งเขาก็คง2อ่ะ กดมากับน้องวินะครับเพื่อนผมเอง สงสารชอบโดนเทไปเล่นโลมนะคนนี้โอเคไปมังกรดีกว่าเรา โอ้ยลำไม่เข้าเลยครับผมลำมาสักพักหนึ่งละ <laughs> เหนื่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรเหนื่อยโอเคผมเกิดละอันนี้เพื่อนๆเห็นปะเห็นปะ เห็นทุกคนหายไหมไม่เคลียร์เลนบนนะครับไม่โผล่เลนล่างแสดงเข้า dark เห็นไหมลาวิวยิงไปเช็คแล้วแต่เราควรที่จะแบบยืนกันเสมอนะครับไม่งั้นเราจะเสีย dark ฟรี เฮ้ยเอาไอ้นี่ก็ได้นาตายาก็ได้ได้อยู่ครับ สวย ไม่โดนเลยอ่ะเกินไปเปล่าโอเคครับผมช็อตนี้ เพื่อนบวกตรงกลางนะครับเหมือนจะตายกันหมดหรือเปล่า ได้เรนดอร์สวยอุ้ยเพนเข้าสวยครับเพนเข้าหลังสวยมากโอเคผมน่าจะได้นะครับ โอ้ดูเพนเอา <laughs> พลังแฝงใหม่มาโอเคสวยครับสวยสวยสวยอ๋อเพนเล่น off นี่เขาก็เลยน่าจะแบบเอามายืน fight ปะเพราะว่าเขาไม่ได้ป่าด้วยนะครับ ผมแบบขอป่า โอเคเคลียร์เลนกลางนะ เขาจะได้จบเราไม่ได้ถ้าเขามีเยอะกว่าเฮ้ยเอาทอนนี่ก็ โอ้โหสไลด์ไปทางนู้นชิบหายแล้ว <laughs> ไม่โคตรแรงอ่ะแรงจริงนาตาย่ากับทอนเบิร์ดคือตายอ่ะเกินแรงแรงแรงหุย เศร้าเลยมา บังอาจ ดอย คีปป่าเราเหรอเอาเอเลนดอร์ป่าดอกนูนสวยสวย อ่ะสวยครับผมอุ้ยถ้าคีปไม่แรงขนาดนี้ผมตายเนี่ย เพนเข้าไปแล้ว จังหวะนี้เพนตายไหมเนี่ย ทอนแรงมากนะครับ ทอนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะผมบอกเลยน่าจะกดมากับเอเลนดอร์นะครับเพราะว่าผมกด2มาเจอก็น่าฝั่งเขาก็ต้องกด2มาเจอนะครับ ต้องแบบพวก smurf เหมือนกันแน่ๆเล่นตึงมากเลย โหโหดจัดอะมา ผมว่านี่ก็น่าจะประมาณ fight สุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ late game ค่อนข้างมากแล้วถ้าเกิดแพ้ fight หลัง13นาทีอะผมบอกเลยจบได้นะครับมีสิทธิ์จบได้เยอะมากอุ้ยเพนเข้าไปแล้วเชี่ย เข้าไปเกินเร็วเกินไม่นะเพนโอ้โหได้ทอนนะครับเก่งมากครับเพน MVP ไปเลยสวยเราก็เก็บหน้าที่เก็บตัวหลังให้ สวยครับเมื่อกี้ผมเก็บตัวหน้าไปนี่ว่าแตกอีกหนึ่ง โอ้ย flicker จุยแล้วไม่เป็นไรชิงคีปปาดอก <laughs> ปาไม่โดนด้วย โอเค อุ้ย triple kill ไปนะครับช็อตนี้ก็ เราต้องเก็บให้เพื่อนให้ได้นะครับ เมื่อกี้เพื่อนอุตส่าห์เข้าไปแล้ว เลือดเบิร์ดไปเติมก่อนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนจะจบได้ไหม ไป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 ผมเติมเลือด ผมเติมเลือด อุ้ยเพนเข้าไปแล้ว เพนเข้าไปแล้ว โอ้โห เพนตีป้อม อู้แรงแรงนะ โอเค ก็เลยเรนดอร์ตัวเดียวก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม ก็จบประมาณนี้กันนะครับสำหรับเกม Commander นะครับ ฟอร์เรนของฮารุกิเนาะ ก็อาจจะเป็นเกมเก่าค่อนข้างที่จะเก่ากึกนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมดองไว้เองแหละ <laughs> ก็จะมาบอกให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ถ้าฝึกเล่นฟอร์เรนแล้วเล่นฟอร์เรนได้ใน patch นี้ใน rank ประมาณ Commander ถึง Con ต้นเลยจังหวะเนี้ยผมพูดเลยนะจุดๆนี้นะครับ จะเป็นตัวที่โคตรโกงเลยนะครับผมถ้าเล่นเก่งฝึกได้ฝึกนะครับ ผมไม่ได้แบบพูดโม้นะ แต่ฝึกได้ฝึกนะโอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ เห็นปะทอน damage 80,000 เลยนะ ส่วนผมก็ damage ไป100,000 <laughs> รับ damage ไป 90,000 ก็100,000นะครับ เท่าแท้งเลย ก็ ประมาณนี้แหละเนาะ ก็เป็นตัวที่แบบทำ damage ได้แล้วก็ รับ damage ได้นะครับ เป็นตัวที่แบบ 1-5 ไหวที่ผมจะบอกก็คือสามารถแบก rank ไหวนะครับแล้วก็จะมี ถ้าเพื่อนๆถามแบบมีตัวอะไรน่าเก็บ rank ในซีซั่นนี้นะครับ ผมขอพูดตรงๆนะครับ ตัวอะไรก็ได้ที่ พวกคุณดึงศักยภาพของตัวนั้นออกมาได้สูงสุดนะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้เรามีโอกาสชนะเยอะที่สุด ซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็จะเป็น มีลิงนะครับสำหรับส่วนตัวผมที่คิดว่าเล่นง่าย แล้วก็ทุกคนสามารถหยิบจับเล่นได้ ถ้าเกิดรู้แบบกิมมิคเล็กๆ รู้เทคนิคเล็กๆนะครับ แล้วก็มีคิวเลนนะครับผมเป็นตัวไหลที่ดีๆนี่เอง ถ้าเกิดเราเลือกเข้า fight แบบถูกนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นบัตเตอร์ไฟนะครับ เป็นตัวที่ปาฏิหาริย์น้องเนยนะครับผม เป็นอาซึนะของเรานั่นเอง ตัวที่น่าเก็บแล้วก็มีเอเลนดอร์อีกตัวครับ 4ตัวนี้ เป็นตัวที่ควรเล่นให้เป็นนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแถมไว้ให้ในใจนะครับคีล่านะครับ เป็นตัว jungle ที่ผมเอาไว้ในใจผมเลย แบกได้แน่นอนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนร่วมทีมดีอีกสักคน2คนก็พอ 3-5 ไหวครับ พูดตรงๆครับโอเคก็ประมาณนี้แหละเนาะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กายด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งจริงๆเนาะสำหรับ 49,000 sub ครับ ก็จะถึง 50,000 แล้ว เพื่อนๆว่าจะเปิดหน้าดีปะ <laughs> หลอกเล่นก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คิดถึงเพื่อนๆทุกคนจังเลย บ๊ายบายนะครับ